ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำวันศุกร์วันที่ 2 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่องคำอธิษฐานของเราเป็นเครื่องหอม และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม วิวรณ์บทที่ 5 ข้อที่ 8 เมื่อพระองค์ทรงรับหนังสือนั้นแล้ว สิ่งมีชีวิตทั้งสี่และผู้อาวุโส 24 คนนั้น ก็ทรุดตัวลงเฉพาะพระพักตร์พระเมษโปดก แต่ละคนถือพิณและถือชามทองคำบรรจุเครื่องหอม ซึ่งเป็นคำอธิษฐานของบรรดาธรรมิกชน วิวรณ์บทที่ 5 ข้อที่ 8 พี่น้องคะ ในพันธสัญญาเดิม องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานคำสั่งให้แก่ปุโรหิต ให้เผาเครื่องหอมทั้งเช้าและเย็นในพลับพลา พวกเขาต้องถวายเครื่องบูชาในตอนเช้าและตอนเย็น ถึงกระนั้นพระคัมภีร์ก็กล่าวว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงเงาของสิ่งต่างๆ ที่จะตามมา พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ในฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 1 พระเจ้าต้องการสิ่งที่ดีกว่าและสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณ หลายปีต่อมาโดยพระวิญญาณ อัครทูตยอห์นมองเข้าไปในฟ้าสวรรค์ และได้รับการสำแดงความจริงที่น่าอัศจรรย์นี้ ชามทองคำบรรจุเครื่องหอม ซึ่งเป็นคำอธิษฐานของบรรดาธรรมิกชน สาธุการแด่พระเจ้า เมื่อเราอธิษฐานในแผ่นดินโลก สิ่งนี้ก็จะเป็นเครื่องหอมจำเพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า กษัตริย์ดาวิดมีการเปิดเผยสำแดงในเรื่องนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ชี้แนะให้เขาเข้าใจว่าคำอธิษฐานของเราตั้งอยู่ต่อหน้าพระเจ้าในฐานะเครื่องหอม ดังนั้นเขาจึงกล่าวในสดุดีบทที่ 141 ข้อที่ 2 ว่า ขอให้คำอธิษฐานของข้าพระองค์เป็นเหมือนเครื่องหอมเฉพาะพระพักตร์พระองค์ และการที่ข้าพระองค์ชูมือขึ้นอธิษฐานเป็นเหมือนของถวายเวลาเย็น พี่น้องคะ การอธิษฐานแบบที่อ้างถึงนี้เป็นการนมัสการและการอธิษฐานวิงวอนแบบหนึ่ง ในการนมัสการเราถวายเครื่องบูชาแห่งการสรรเสริญแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยผลแห่งริมฝีปากของเรา นั่นคือคำสรรเสริญและการขอบพระคุณ พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ในฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 15 นะคะ คำอธิษฐานวิงวอนของเราขึ้นไปถึงพระเจ้าเพื่อขัดขวางแผนการของศัตรูและเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ โลกฝ่ายวิญญาณช่างเป็นพันธกิจของสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ลองคิดดูว่าในขณะที่เราอธิษฐาน เรากำลังส่งเครื่องหอมไปเป็นกลิ่นอันหอมหวาน ซึ่งเป็นเครื่องบูชาที่เป็นที่ยอมรับและเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ซึ่งส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในแผ่นดินโลก นั่นคือเหตุผลที่คุณควรอธิษฐานอยู่เสมอ ในพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่17กล่าวว่า จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ และในพระธรรม1ทิโมธีบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่4กล่าวว่า เพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอน อธิษฐาน ทูลขอ และขอบพระคุณเพื่อทุกคน เพื่อกษัตริย์ทั้งหลาย และทุกคนที่มีตำแหน่งสูง เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสงบ และมีสันติในทางของพระเจ้า และเป็นที่นับถือ การกระทำเช่นนี้เป็นการดี และเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดและรู้ความจริง พี่น้องคะในฐานะธรรมิกชนของพระเจ้า เรามีพันธกิจแห่งการอธิษฐานเป็นความรับผิดชอบของเรา ที่จะอธิษฐานเผื่อคนบาป เพื่อให้พวกเขาได้รับความรอด เราแต่ละคนมีพันธกิจหลักในการนมัสการ ซึ่งเป็นการทำพันธกิจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า การอธิษฐานวิงวอนและการนมัสการเหล่านี้เป็นเครื่องหอมจำเพาะพระพักตร์พระบิดา ขอบคุณพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก โดยทางพระคริสต์ ข้าพระองค์ขอถวายเครื่องบูชา แห่งการสรรเสริญแด่พระองค์ นั่นคือคำอธิษฐานแห่งการนมัสการ และการอธิษฐานวิงวอน ซึ่งเป็นผลจากริมฝีปากของข้าพระองค์ ที่รับรู้กล่าวสารภาพ และถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ ด้วยการขอบพระคุณ พระองค์เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ และมีฤทธิ์อำนาจเพียงผู้เดียว เป็นจอมกษัตริย์ และจอมเจ้านาย พระองค์ทรงคู่ควรแก่การสรรเสริญ และการยกย่องตลอดกาลและตลอดไป อธิษฐานเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยกับเราว่าในขณะที่เราอธิษฐานเรากำลังส่งเครื่องหอมไปเป็นกลิ่นอันหอมหวานซึ่งเป็นเครื่องบูชาที่เป็นที่ยอมรับและเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าซึ่งส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในแผ่นดินโลกพี่น้องคะวันนี้พระคำของพระเจ้าเปิดเผยว่าท่านเป็นชนชาติบริสุทธิ์ผู้เชื่อถูกแยกออกจากโลกมาเป็นของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์และประกาศข่าวประเสริฐแห่งความรอดเพื่อถวายเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์และวันนี้พระคำของพระเจ้ายังเปิดเผยอีกว่าคำอธิษฐานของบรรดาธรรมิกชนนี้หมายถึงการทูลวิงวอนของประชากรของพระเจ้าเพื่อการมาถึงของอาณาจักรเมื่อพวกเขาจะครอบครองบนโลกคำอธิษฐานของพวกเขาคือขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกพี่น้องคะการอธิษฐานว่าขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์หมายความว่าเราปรารถนาอย่างจริงใจที่จะให้ความตั้งใจและพระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จผลในชีวิตและครอบครัวของเราตามที่พระองค์ทรงวางแผนนิรันดร์ไว้พระประสงค์ของพระเจ้าโดยพื้นฐานแล้วเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่เราในพระวจนะของพระองค์คือพระคัมภีร์และผ่านทางการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในใจของเรา พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จได้เมื่อเราอธิษฐานขอให้แผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ในฐานะธรรมิกชนของพระเจ้าเรามีภารกิจแห่งการอธิษฐานเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะอธิษฐานเผื่อคนบาปเพื่อให้พวกเขาได้รับความรอดเราแต่ละคนมีภารกิจหลักในการนมัสการซึ่งเป็นการทำภารกิจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าการอธิษฐานวิงวอนและการนมัสการเหล่านี้เป็นเครื่องหอมจำเพาะพระพักตร์พระบิดานะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องในการจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าและถวายเครื่องบูชาที่มีกลิ่นหอมที่พระเจ้าทรงพอพระทัยผ่านริมฝีปากของคุณผ่านการอธิษฐานและนมัสการพระเจ้าในทุกๆวันนะคะขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องพระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนาในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณโดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์